What was that?
What the?
Hello? No!
ยินดีต้อนรับทุกคนครับผม ในที่สุดครับ เกมที่ผมรอคอยมันก็เปิดมาให้ได้เล่นสักที Harry Potter Magic Awakened ครับผม บอกก่อนเลยนะครับว่าผมไม่เคยเล่นที่ไหนมาก่อนนะ ไม่เคยมุดไปเล่นหรือว่าดูที่อื่นเลยนะครับ วันนี้เห็นมันเปิดก็เลยว่าจะมาเล่นแบบสดๆเลย คือเปิดปุ๊บอัดกดอัดเลย <laughs> เลยจะมาลองเล่นดูนะครับ เผื่อใครที่แบบว่าเพิ่งเล่นจะได้เล่นไปพร้อมกันเลยแล้วกันนะครับผมนะ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ ไปลุยกันเลยแล้วกันนะ ผมอยากเล่นมากเลยจริงๆว่ะ กด Enter Hogwarts เข้าไปเลยทีเดียว
What was that?
What the
Hello?
เฮ้ย
No!
อุ้ย
Galloping Gorgons!
เหมือนในหนังเปียบเลย
What a small room!
อันนี้มันชื่ออะไรวะผมลืมชื่อไม่ได้ดูนานแล้วว่ะ
This is for
เอาว่ะเขาให้จดหมาย อันนี้น่าจะเป็นบัตรเชิญจากฮอกวอตส์หรือเปล่านานบัตรเชิญจากฮอกวอตส์โอเคครับ ให้เราใส่ชื่อ ผมชื่อว่าอ่าหอมจินจิน <laughs> หอมจริงจริงจัดไป หอมจริงจริงให้ไหม เฮ้ย
We are pleased to inform you that you have been accepted at Hogwarts School of Witchcraft and Wizardry.
ให้ ว่ะเป็นบัตรเชิญ อันนี้เป็น บัตรเชิญ ชอบเมาอ่ะ
We went to Diagon Alley to get what I needed for classes.
ยาฮู ในเวลาบิน
We traveled all the way on Hagrid's flying motorbike,
ไปฮอกวอตส์ นั่งมอไซค์ไปเลยเหรอวะ
and the experience was
Hmm.
unforgettable.
Looks like I drove a little too fast for you.
<laughs>
Um, good. Let's have a look at your list.
เฮ้ย สอนไล่เหรอ มา ให้สอนไล่เลยเหรอ ทำไงอะ จิ้มเข้าไป ไล่จริงปะวะ เหมือนเอาร่มเคาะ <laughs> เอาร่มเคาะเหรอ เฮ้ย ประตูเปิด เฮ้ย ใครอะ แม่นางคนเมื่อกี้ชื่ออะไรหรือ เหมือนผมจะเห็นนกฮูกบินทะลุหมวกไปหรือเปล่า <laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้นกฮูกบินทะลุหมวกไปหรือเปล่าวะ หรือผมดูผิดวะ เดี๋ยวผมย้อนกลับไปดูตอนตัดคลิปดูเลยนะ อะไรอ่ะ อ๋อ แต่งตัวครับ แต่งตัว คนอย่างเรามีหรือจะพลาดการแต่งตัว สายแฟชั่นอย่างเรามีหรือจะพลาด ผมขอเล่นตัวผู้หญิงแล้วกันนะครับ ผมเป็นคนที่ชอบเล่นตัวละครเป็นตัวผู้หญิงมากๆเลยเนี่ย ขอเวลาแต่งตัวสักครู่ เอาว่าแม่สาวผมบลอนด์ แม่สาวผมบลอนด์แม่สาวผมบลอนด์แล้วกันนะ เอาเดี๋ยว มันไปเลย เดี๋ยวเขาให้แต่งตัวจริงปะวะ
Care for new robes, dear.
โอเค ให้แต่ง ตัวผม
Come, don't be shy.
ตกใจเห็นมันเข้า cutscene นึกว่าแบบกดเลือก preset นี้แล้วก็ไปเลย อ่า <laughs> ถึงขั้นตอนสำคัญละ <laughs> เลือกส่งผมก่อนนี่เลย ใส่ทีคนมองทั้งตลาด เอาว่ามาถึงก็เลือกไม้คทาเลยเหรอ
Ah, another young witch.
เอาว่าแม่มดใหม่
There is something familiar about you.
อุ้ยเขาไปหยิบไม้อะไรมาให้เราอะ
Come, try out this wand.
เราต้องเลือกไม้ด้วยปะเนี่ย ไม้เลือกเรา ไม่ดิ เราเลือกไม้ไม่ได้ไม้ต้องเลือกเรา <laughs> โอ้ ให้เลือกไม้เหรอ คืออะไรอ่ะ เอากดอะไรไม่ได้เลยเขาให้ดูทำไมวะ อ่ะไปไปไปก่อนฮะอะไรอ่ะ ให้ไล่มนเหรอ นี่เลย เราก็ไล่เลย วงกลมตามด้วยจุด จุดแล้วก็ยิ้ม <laughs> เอบรุมอีโมจิ หน้ายิ้มไปหนึ่งที อืม ไม่เร็ว
Apparently not.
ได้ไหม ได้ไหมอะไรมา
Come, try out this wand.
ทำไมทำไมไม้ผมมันดูง่ายๆวะ เหมือนลุงลุงเหมือนไปเด็ดมาข้างหลังไอ้นี่ให้อ่ะหลังร้านอ่ะลุงแล้วหลังร้านไหมผมปะเนี่ยไล่เหรออ่าอ่ารอบนี้เป็นรอบนี้เป็นหน้าบึ้งแล้วกันไม่ชอบเลยไม้ไม่เท่หน้าบึ้งอ่าหน้าบึ้งหน้าบึ้งทำไมอ๋อเหมือนต้องลองไม้เหรอลองเสก
Oh my, curious. Very curious.
อ๋อให้ลองใช้แล้วเหมือน <laughs> เหมือนจะให้ผมจริงๆนะลุงเอากิ่งไม้มาให้ผมว่าเอาไปก่อนใครอะ
Oh, hello.
เฮ้ย ทรงผมน่ารักจัง
Are you here for a wand too?
เฮ้ยตัวละครเรามีเสียงพากย์ด้วยเหรอผมนึกว่าตัวละครเราจะเป็นใบ้เหมือนเกมอื่นซะอีกโอ้ยน้องคันหัวสระผมบ้างปะเนี่ยเราอะ
Alohomora.
ฮัลโหลอโมล่าฮะใครอะอโมล่ายืนอยู่งั้นเหรออ่ะเออเออเออยังไงมันไม่เข้ามืออ๋อเหมือนจะใช้เวทไม่ได้หรือเปล่าวะ
No, not again.
เอา ก็ใช้ได้นี่หว่า
These rocks are such a nuisance.
อ่ะเราก็ไปเสกมอนมาโอเค tutorial สอนดูกิ่งไม้การใช้กิ่งไม้ไล่เวทดูไว้นะน้องเอสเปรสโซปโตนุมอ่าไม่รู้ไม่รู้คาถาชื่ออะไรแต่เอสเปรสโซทุกท่าบอกเลยเอสเปรสโซ
Quick, move out of the way! You don't want to get bitten!
มาอีกแล้วอะไรไม่รู้ skill อะไรไม่รู้อะไรอ่ะเออเฮ้ยอ๋อเดินเหรออันนี้คือเดินเหรอวิ่งได้ด้วยโอเคครับวิ่งได้นะเหมือนจะวิ่งได้อันนี้คือการ์ดเดินโอเคเดินก็ต้องใช้การ์ดมี skill อีก
Incendio.
เอสเปรสโซอินเซนดิโอเดินทุกย่างก้าวคือเสียการ์ดหมดเลยเดินได้ตาละสามสิบเก้าแฮกริดแฮกริดจะให้เราไปไหนต่อ
If my wand is fine,
ไปแฮกริด
then maybe but
Hello there.
เหมือนจะเป็นการเลือกสัตว์ประจำตัวนะครับอันนี้เฮ้ยตัวเมื่อกี้น่ารักยังอ่ะ น้องมึนๆเนี่ย อุ้ยตัวนี้เท่ว่ะ ที่ผมชอบไปตัวนี้วะเอาตัวนี้ แล้วกัน
Hi there, friend. Want to come with me?
Come with me ไปดิป่ะ เอาน้องตัวเนี้ยอยากได้น้องตัวนี้ หน้าโหดดิ <laughs> หน้าโหดแล้วแต่ <laughs> โดนเกาคางคือความโหดหายหมดเลย
After that, the sorting began proper.
เราอยากจะเลือกหมวกแล้ว
And just
เฮ้ย ฮับเปอร์ฟับฮับเปอร์ฟับ ฮับเปอร์พับ ฮับเปอร์พับชื่อมันอ่านยากลิ้นมันอ่านยากหรือว่าลิ้นผมมันมันไม่ให้อ่านมา ฮัฟเฟอร์พับเออไอ้บ้านเนี้ยตอนแรกผมจะเลือกนะเหมือนกันเกมมันเลือกมาให้ผมเลยเหรอวะ คือผมไปไอช่วงช่วงที่เกมฮอกวอตส์ออกมาที่มันมีแบบทดสอบมาให้ทำครับผมก็ได้ฮัฟเฟอร์ฟับฟับอีกแล้ว โอ้เหมือนจะ ตอนนี้เราน่าอยู่ในห้องนอนเราแล้วนะครับ อันนี้ใช่ฮัฟเฟิลพับปะ กระจกวิเศษ อ๋อเปลี่ยนชุดบ้านได้โอ้ เอาดิอย่างนี้เราก็ใส่ชุดบ้านเลยให้เขารู้ว่าเรามาจากบ้านไหนบ้านเรามันเจ๋งๆแค่ไหนปะ น่าจะให้เราไปเรียนต่อหรือเปล่านี่ Harry Potter อีกแล้วดูดิ อ่าให้เรียนวิชาแรก ถ้าเป็นในหนังน่าจะเป็นตอนที่ Harry Potter เรียนไอ้คาถานี่แน่เลยวะคาถาที่มันสั่งให้ลอยอ่ะ
Ah, there you are.
ชื่ออะไรไม่รู้ผม จำไม่ได้นะเอสเปโต
Hurry along and find your...
Yes, Professor.
วะ เฮ้ยไม่ใช่เอสเปโตมันคาถานี่ปะวะ
Charms is a very practical subject which you are required to take until your fifth year.
คาถาผู้พิทักษ์ มันต้องเป็นอา ดราบาคาดาบรา อะไรวะ ผมลืมชื่อคาถาหมดแล้ว
Once upon a time, a student named
ไม่ได้ดูนานมากแล้ว อืมอืม อะไรวะเนี่ย โอ้เหมือนจะให้สู้ เฮ้ยเรามีเราเรียนมาแล้วไงเราเซียนมากโอเคเราเซียนมากมาถึงก็วิ่งใส่เขาก่อนเลยอะไรวะเนี่ย นี่มันนักเวทอะไรกัน
Ventus!
เวนเทส ท่าพายุเหรอพัดอ๋อพัดศัตรูออกได้ เฮ้ยสายซัมมอนไปเลย
Monster Book!
หนังสือกัดมันอ่าเออ แล้วก็พัดเอาไปอีก เขาจะสอนเลยยี่อยากสู้แล้ว อย่ามาบังคับเรานะ
Atmosphere Charm!
Atmosphere ชา Atmosphere อันนี้ท่าอะไรนะผมจำไม่ได้แล้ว
Inflatus!
เล่นจิตโอ้ stun stun หมุนติ้ว เอาไว้อีกตัว หนึ่ง
Monster Book!
อ่า โดนคาถาไฟ
Incendio!
ปานเพลิงอัศนีรูปแบบที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าล้าน โดนหมุนติ้วเออ
Inflatus! Wingardium Leviosa!
วิงกาเดียมเรดิโอซาเออมันชื่อวิงกาเดียมนี่หว่าไม่ใช่อาจาบราคาดาบ้า ไปอ่านมนอะไรวะอดาบลักคาดาบ้าเนี่ย เฮ้ยเจอคนอื่นเหรอ เอาว่าเราได้เวลาเจอคนอื่นแล้วเหรออันนี้น่าจะเป็นผู้เล่นแบบเราแน่นอนเราอยู่บ้านฮับเพอร์ฟับนะฮับเพอร์พับดิ
Nervous?
พับ
You see.
แล้วขอโทษนะที่เราพูดชื่อบ้านเราไม่ถูก อ่าเกมการ์ดนี่เอง อาใส่อาใส่แล้วก็อาใส่ โอเค น่าจะอารมณ์
Ready, are we?
อารมณ์เกมการ์ดนี่แหละฮะแต่อยู่ในแนวอ่า
Fine. Come with me.
Harry Potter นะครับเวลาสู้ ก็จะใช้การ์ดสู้กันโอเคพอเข้าใจได้
I do.
สอน พี วี พี ครับมาเลย นายคิดว่านายจะเจ๋งเก่งมาจากไหนวะ เฮ้ยมาถึงเดินใส่เลยอะไรอะเราก็เอาพี่เบิ้มไปเล่นก่อนเลยแล้วกัน จัดไปพี่โท
Try.
โดนเฮ้ยมันเสกแมงมุมมาโอ้โหมันรู้มันเอาจำนวนเข้าสู้ มันดักทางเราวะดิ หายแล้ว มันดักทางเราโดน อะไรอะ คาถาอะไรวะ
Acromantula venom.
อ๋อพิษ เฮ้ยมันเสกเฮ้ยเอานี่แหละเราเล่นคืนเนี่ยเรามีเหมือนกันสไปเดอร์แมนอะโดน
Spider.
เนี่ยเน้นจำนวนเน้นจำนวนเข้าสู้แล้วก็เอาสายฟ้าผ่าหัวไปก่อนเลยแล้วกัน
Atmosphere charm.
ไปลุมต่อไปลุมกันมันต่อ
Spider.
ฮะ หนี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  โดนโดน เน้นจำนวนรู้จักเปล่าโดนปันอ้าว โดนโดน cutscene ช่วยไว้เนาะโดน cutscene ช่วยไว้เนาะ
Inflatus.
โดนวิงการเดียมลอยไปไหนแล้วก็ไม่รู้ มาเอ้ยโอ้แบบทีมเหรอ มาเลย แบบทีมสองสองมาคู่หูดูเอลจัดมา ไม้คาถาเรากำลังสั่น มาดิ เอาไปสายแทงจัดไป
Try. Centaur.
เพื่อนเดี๋ยวไม่ใช่ทางนี้ <laughs> ทางไปไหนอะ เอาแมงมุมไปทวงสาย summon ไงเรามันไอสาย summon อ๋อเขาปล่อยไปข้างหลังเพราะเป็นตัวธนูเฮ้ยโดนวิงการเดียม
Inflatus.
โดนลอยคู่
This will be easy.
ฮะอะไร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 ผมโดนอะไร เฮ้ยทำไมมันมี <laughs> summon นักเรียนออกมาต่อย
Ah.
คืออะไร มีการเรียกพวกเหรอเมื่อกี้ ต่อได้ป่ะ new โอ้ยเรายังอยู่ในระดับ new player มันเป็นอยู่ขวามือฮะแต่ตัวผม ตัวผมน่าจะบังอยู่แน่เลยวะ อันนี้คืออะไรโอ้โห เพิ่งเปิดได้ไม่กี่วันอันดับหนึ่งมาแล้วเหรอ โหดจัด ขออีกรอบได้ไหมอันนี้เราแบบเอานี้เราแบบไม่มี tutorial นะของจริงอันนี้ของจริง อะไรอ่ะ อันนี้ใครอ่ะ เอ็น พี ซี อีกแล้วเหรอโอ้โหผมสู้กับ เอ็น พี ซี ไม่เอาเลยอยากสู้กับคน ลอตเท่จัดมา เธอพลาดแล้วที่จะมาสู้กับเราเอาแมงมุมไป
Spiders.
ลอตเท่ฮัลโหลหลับปะน่ะ อ๋อ
Aguamenti.
เฮ้ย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  ไล่เขาถาเหรอโดนสายฟ้าผ่า
Atmosphere charm.
เอาไป
Monster Bug.
มันจะเบอร์ โดนนี่
Inflatus.
วิงการเดียม เอ้าหลบเสกเหรอ เสกเหรอเอาไปดินี่จะเดินไปไหนจะเดินไปไหนกลับไป
Acromantula Venom. Ventus.
เดินพลาดแล้วอ้าวไม่กลับด้วย อ้าวแล้วเดินมานี่ก็เสร็จแล้วดิคาถาเพลิง
Incendio. Aguamenti.
อาสนีบาก วิงการเดียม
Inflatus.
อ้าวไม่โดน โอ๊ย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  โอ๊ยมาดิวะ
Bewitched Snowballs.
ก็มาดิวะยืนยัดเลย
Niffler.
มาดิวะ
Inflatus.
กัดเลย โดนพี่โท
Fire.
อุ้ย หักซะกระเด็นเลย เรามันไอสาย summon เราไม่ต้องทำแรงนั้น
Bewitched Snowballs.
เออเราปล่อยให้เดินตีอย่างเดียว เดินไม่ได้ นะเดินไม่ได้นะ
Acromantula Venom. Niffler.
โดนสโลหนีไปไหนจะหนีไปไหนนี่จะหนีไปไหนมีทุกท่าอะบอกเลย
Incendio.
เก่งจะกระบอด <laughs> แค่นี้หรอเฮ้ยเขามีกุญแจทองให้อันนึงคิดว่าไง กดเลยเวลา กุญแจทองเลยนะ กุเลยแหมเลย เรามันในสายเดิมพัน เปิดมาเป็น ของเวทมนต์ขั้นสูง อย่างเช่นวิงการเดียมเรดิโอซ่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรมี cutscene ด้วยเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวมันดอ เฮ้ยคาถาน้ำมันดูไม่เท่เลย ไอ้ท่าน้ำวนเหรอ อยากเออผมสงสัยอันนี้ว่ะ คืออะไรวะ มันคือ skill อะไรอ่ะ
Now you're in trouble.
อ๋อเรียกมันลุม <laughs> นี่ดีกว่า skill gimmick ของเรา โอ้ โห อุ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง นึกว่าจะเป็น skill กากๆซะแล้ว ก็ดูแบบดูรูปแบบอาเสกน้ำก็วน <laughs> ให้เขาไปว่ายน้ำเล่นอย่างเงี้ย ก็ดูแบบ คาถาจริงน่าจะมีเอ้ในหนังน่าจะมีว่าคาถาเนี้ยแต่ผมนึกไม่ออกเลยว่าว่าดับเบิลดอไปใช้ตอนไหนวะ เฮ้ย เรียนเหรอ เออ
See? Easy, right?
เรียนขี่ไม้กวาด เอาว่าไม่ยากเนี่ย ให้ฝึกให้เราบิน โอ้บินได้ คลิกขวาเพื่ออะไร
Horizon, if you're ever feeling scared,
ผมคลิก ขวาแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ
it'll help. I think I heard something over there.
เอาว่าพาชมแมปพาชมแมป พาแมปมาก็ชมหน่อยละกัน <laughs> ว้าวเออ
Venturing into the
ว้ามันเป็นกีฬานี้นี่หว่าอยากเล่นอ่ะ อยากเล่นมากเลย ไม่รู้ว่าเกมนี้มีให้เล่นหรือเปล่า โอ้พาชมแบบรัวๆ
Done? Excellent control! I gotta say, you did it!
สุดยอดการขับขี
That was brilliant!
่ เราไม่ได้ขับเลยรู้ป่ะ cutscene อย่างเดียว <laughs> cutscene ให้เราอย่างเดียวเลยอะเราไม่ได้ขับอะไรเลย มีถ่ายรูปด้วยเลย ถ่ายหน่อยละถ่ายหน่อย <laughs> ถ่ายหน่อยแล้วกันเอาไปทำปก โอ้โห กว่าผมจะหาที่ได้ถ่ายรูปนะครับ ให้ตายเธอบินนานมาก โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ กับผมนะครับหอมจริงๆเราอยู่ที่ฮอกวอตส์นะครับ <laughs> ผมชอบมุมนี้เดี๋ยวมุมนี้ไปขึ้นปกแล้วกันไปถ่ายรูปเย้ ดาวรถนะ โอเคเดี๋ยวเราบินกลับก่อน ผมอยากไป อยากไปประลองฝีมือกับสักคนหนึ่งอะใช่ปะ มาเลยอยากจะทดสอบฝีมือตัวเองมานานละจัดเด็กมาใหม่ขอลองหน่อยดิ เจอคนไหมเนี่ยเจอ เอ็น พี ซี อีกแล้วโอ้ยลอตเต้อีกแล้ว อยากเจอคนแล้วไม่อยากสู้ลอตเต้แล้ว ล็อกโดนลอตเต้
Incarcerate.
เวทคาถาไฟ
Incendio.
โอ้ อ่าหนีก่อน รอ cooldown ครับรอ cooldown อุ้ยลอตเต้มีฮิวด้วยเหรอ
Bewitched Snowball. Niffler.
หลบ โดนพิษ
Acromantula Venom.
อ่าพัดกลับไปไม่ต้องเดินอ่า
Inflatus. Ventus.
ไม่ต้องเดินออกมาโดนพิษต่อไปเรื่อย รวบเข้าใส่พิษ
Also.
เออเอาดิไม่ต้องไปไหนไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นอะเล่นอยู่มุมนั่นแหละ ลอตเต้นี่เล่นมุมเก่งนะ
Acromantula Venom.
หลบก่อน รอรอรอ skill รอ skill สายฟ้า ปึ้ม
Atmosphere Charm.
โอ้ม
Bewitched Snowballs.
เฮ้ยหลบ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  โดนผ่ายเรื่อยนะโดนผ่ายเรื่อยนะอย่าเดินอย่าเดินอย่าเดินขอร้องอุ้ยจับผิดตัวไปช็อตน้อง
Niffler. Incarcerate.
โอ้ยไอตัวล่อนี่หว่า
Stupefy.
อ้าโยนอะไรมาวะ โดนคาถาไฟ
Incendio.
ฮึม อุ้ยจะพัดกลับไป
Expulso.
แอสโปเต็มโดนพัด
Ventus.
โดนคาถาเวท
Aquamantula Venom.
คาถาพิษ โอ้มันเยอะจังเลยวะกลับมาตรงนี้
Expulso.
เอามันเด้งออกด้วยว่ะเนี่ย เฮ้ยเดินตีมันไส้วะ
Bewitched Snowball.
<laughs> เดินอย่างนั้นแหละ
Stifler.
เดินอย่างนั้นแหละ กลับมานี่ ไอ้น้องตัวนี้มันทำอะไรได้ผมอยากรู้มาอ้าโดน
Inflatus. Expulso.
อ้าเออโคตรแรงเลย หมาสายฟ้าเสกสายฟ้าแล้วก็ล็อกขาน้องโอ้มันหลบอีกแล้ว
Attitrus. Incarcerate.
แม่งไงหลบเก่งจริง
Incendio.
โดนคาถาไฟตาย ร้อยโดนฟ้าผ่ายังไม่ตายอีกเหรอ ยังอยู่เหรอลงอันตีเลยแล้วกัน
Orb
โดนคาถาดับเบิลโด ท่าอะไรไม่รู้ อุ้ยเราก็เก่งเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ยนะ โอเคครับผมวันนี้น่าจะประมาณนี้นะครับผมสำหรับผมเกมนี้สนุกมากเหมือนกันนะเป็นเกมที่ไล่เวทสนุกอยู่เหมือนกันครับแต่อาจจะต้องไปวิวการ์ดให้มันดีๆหน่อยนะครับผม ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปหลายๆคลิปออกมาให้ทุกคนดูนะครับผมโอเคฮะเช่นเคยครับกินข้าวสนุกครับผมอาบน้ำให้อร่อยแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ ฝันดีทุกคนครับ